สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงงบผลประกอบการในไตรมาส 4 ปี 64 แล้วก็งบผลประกอบการทั้งปี 64 ของหุ้น BBL จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ มาต่อกันกับหุ้น BBL กันต่อนะครับ หรือว่าธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนนั่นเองนะครับ ซึ่งงบการเงินเนี่ยก็ออกมาพร้อมๆกับ2บริษัทที่ผมพูดไปเมื่อคลิปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าผมเองก็ อย่างที่บอกแหละก็ดูแบบที่เขามีการแจ้งเตือนแบบรวมๆออกมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เลยจะมาพูดถึงหุ้น BBL กันบ้างนะครับ กับงบผลประกอบการในไตรมาส 4 ปี 64 แล้วก็งบผลประกอบการทั้งปี 64 ของหุ้น BBL สำหรับงบผลประกอบการในไตรมาส 4 ปี 64 ของหุ้น BBL เราก็จะพบว่ารายได้จากการดำเนินงานนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 35,414 ล้านบาท ซึ่งแบ่งออกเป็นในส่วนของรายได้ที่เป็นดอกเบี้ยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 21,716 ล้านบาท แล้วก็รายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 13,698 ล้านบาท พอคิดเป็นกำไรสุทธินะครับ ก็อยู่ที่ 6,318 ล้านบาทโดยประมาณ ส่วนกำไรต่อหุ้นนะครับ ก็อยู่ที่ 3 บาท 31 สตางค์ต่อหุ้น สำหรับกำไรสุทธิในไตรมาส 4 ปี 64 Q on Q ก็ลดลงประมาณ 8.60% ในขณะที่ Year on Year นะครับ กำไรสุทธิก็เพิ่มขึ้นมา 163.50% ปีที่แล้วในไตรมาสเดียวกันนะครับ ไตรมาส 4 แล้วก็จะพบว่ากำไรสุทธิของตัวบริษัทอยู่ที่ประมาณ 2,398 ล้านบาทเท่านั้นเอง แต่ว่าในปีนี้นะครับ ในไตรมาส 4 ของปี 64 เนี่ย กำไรสุทธิของตัวบริษัทก็เติบโตขึ้นมาแบบเท่าตัวเลยนะครับ เรามาดูที่งบผลประกอบการทั้งปี 64 ของหุ้น BBL นะครับ ตัวบริษัทก็มีรายได้จากการดำเนินงานอยู่ที่ประมาณ 134,541 ล้านบาทโดยประมาณ ซึ่งแบ่งออกเป็นรายได้ที่เป็นดอกเบี้ยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 82,156 ล้านบาท แล้วก็รายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 52,385 ล้านบาท เมื่อคิดเป็นกำไรสุทธิก็จะอยู่ที่ประมาณ 26,507 ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นก็อยู่ที่ 13 บาท 89 สตางค์ต่อหุ้น สำหรับงบผลประกอบการในปี 64 ของหุ้น BBL เราก็จะพบว่ารายได้จากการดำเนินงานของตัวบริษัทนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 13.31% ซึ่งถ้าเราย่อยลงไปดูในส่วนของรายได้ที่เป็นดอกเบี้ยเนี่ย ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 6.60% แล้วก็ในส่วนของรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 5.70% เมื่อเทียบกับของปี 63 ที่ผ่านมา ซึ่งก็ทำให้กำไรสุทธิของตัวบริษัทในปี 64 ก็เพิ่มขึ้นมา 54.30% นะครับ เมื่อเทียบกับของปี 63 ค่า NPL ในปี 64 ก็อยู่ที่ระดับ 3.2% นะครับ ก็ลดลงมาจากของไตรมาสที่แล้วด้วยนะครับ ประมาณ 0.5% แล้วก็ของปี 63 ประมาณ 0.7% ในขณะที่เงินได้สินเชื่อในปี 64 นะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 9.3% นะเมื่อเทียบกับของปี 63 ที่ผ่านมา แล้วก็ในปี 64 ธนาคารก็อนุมัติเงินสำรองผลการขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจำนวนประมาณ 34,134 ล้านบาทโดยประมาณ ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 9.40% นะครับ เมื่อเทียบกับของปี 63 ที่ผ่านมา ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยของหุ้น SCB แล้วก็หุ้น KBank นะครับ การสำรองผลการขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้นเนี่ยก็ลดลงทั้งคู่เลยนะ ประมาณ 9% กับ 7% อะไรแบบนี้ แต่ว่าของทาง BBL เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมานะครับ โดยที่ทางธนาคารก็ยังให้เหตุผลเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทั้งสายพันธุ์ใหม่ แล้วก็เขามีความกังวลว่าอาจจะมีการกลายพันธุ์อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งก็เลยทำให้ทางธนาคารก็เลยมีการสำรองที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ เมื่อเทียบกับของปี 63 ที่ผ่านมา ต่อมาในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินของหุ้น BBL นะครับ ตัวบริษัทก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ 4.33 ล้านล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมอยู่ที่ประมาณ 3.83 ล้านล้านบาท ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับอยู่ที่ 492,727 ล้านบาทโดยประมาณ สำหรับหนี้นะครับ ถ้าเราย่อยลงไปดูเนี่ย มันจะเป็นหนี้เงินฝากประมาณ 3.15 ล้านล้านบาท ที่เหลือก็จะเป็นหนี้ในการดำเนินงานของตัวบริษัทนะครับ โดยที่ค่า PE ของหุ้น BBL ในปัจจุบันจะอยู่ที่ 10.99 เท่า ค่า PBV อยู่ที่ 0.51 เท่า โดยที่อัตราการจ่ายปันผลนะครับ ตัวบริษัทจะจ่ายปันผลประมาณ 3-5 เกือบ 6% นะ แต่ว่าของปีที่แล้วเนี่ยจ่ายออกมาแค่ 2.06% เท่านั้นนะครับ ก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าอัตราการจ่ายปันผลของตัวบริษัทนั้นจะเพิ่มขึ้นเหมือนแต่ก่อนหรือเปล่านะครับผมสำหรับราคาของหุ้น BBL ในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 130 บาทต่อหุ้น ต่อมาเรามาดูกันในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคของหุ้น BBL นะครับ ซึ่งแนวโน้มราคาในปัจจุบันของหุ้น BBL ก็เป็นขาขึ้น เพียงแต่ว่าตอนนี้ถ้าเราตีกราฟออกมานะครับ เราจะพบว่าราคาก็ขึ้นไปชนกรอบบนแล้วนะครับ ซึ่งเป็นแนวต้านนะ ผมมองว่าเป็นแนวต้าน ก็เลยมองว่ามีโอกาสที่ราคาของหุ้น BBL น่าจะมีการย่อลงมานะครับ หาแนวรับแถวแถวบริเวณประมาณสัก 120 บาท ก็น่าจะเป็นแนวรับที่น่าสนใจ เพราะว่าตรงบริเวณนั้นคาดว่านะครับ น่าจะเป็นตรงเส้น MA 200 วันพอดีอะไรแบบนี้ ประกอบกับถ้าเราพิจารณาในส่วนของเส้น RSI ในปัจจุบันเนี่ยก็ขึ้นมาชนตรงโซน Overbought แล้วนะครับ แล้วก็ มีท่าทีว่าจะย่อตัวลงมาด้วย ดังนั้นผมเลยมองว่าราคาของหุ้น BBL มีโอกาสจะย่อลงมาหาแนวรับตรงบริเวณประมาณ 120 บาท ค่อนข้างพอสมควรเหมือนกัน สำหรับในส่วนของมุมมองในกราฟรายสัปดาห์ เราก็จะพบว่ามันจะมีแนวกดตรงบริเวณเส้น MA 200 ก็แถวๆบริเวณประมาณสัก 142-43 บาท หรือถ้าแบบดีสุดเลยก็ตรงบริเวณ 150 บาท ก็จะเป็นแนวกดที่ราคามีโอกาสขึ้นไปทดสอบ แล้วก็น่าจะมีการย่อลงมาได้นะครับ ซึ่งถ้าถามว่าแนวโน้มระยะยาวน่าสนใจไหมผมมองว่าถ้าเราได้ต้นทุนต่ำกว่า 100 หรือประมาณ 100 บาท ไม่เกิน 110 บาทเนี่ยถือว่าน่าสนใจในการถือยาวๆได้นะครับสำหรับหุ้น BBL นะ ประมาณว่าใครที่เริ่มเก็บหุ้น BBL ช่วงประมาณต่ำกว่า 100 บาทนะครับจนมาถึงช่วงประมาณ 100 บาทถึง 110 บาทเนี่ย ก็ถือว่าได้ต้นทุนที่ค่อนข้างดีเนาะก็ถือรับปันผลต่อไปอะไรแบบนี้ เพราะปันผลของหุ้นก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรแบบนี้นะครับ ส่วนใครที่ได้ต้นทุนที่มากกว่านี้ก็อาจจะต้องมา ลุ้นดูหน่อยเนาะอาจจะอาศัยจังหวะที่เขาย่อตัวแล้วก็สะสมตอนนั้นก็ได้อะไรแบบนี้ส่วนใครที่เน้นเก็งกำไรก็ขึ้นไปชนแนวต้านก็ขายครับลงมาหาแนวรับก็ซื้อ นะครับผม โอเคสำหรับหุ้น BBL ก็น่าจะประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆอะไรที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักคนเพื่อนได้นะครับแล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจบไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ